มารีวิวกระสอบคอเต่าป้ายโกดกันบ้างค่ะ ลูกค้าจ๋าใครที่อยากเห็นทรงอยากเห็นเนื้อผ้ารหัสนี้วันนี้มาเปิดทำรีวิวกันนิดนึงนะคะ ป้ายโกดคอเต่า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ลูกค้าจ๋าน้องจะเป็นงานคอเต่าผ้าบางนะคะนี่มีออกทั้งแนวผ้ายืดผ้าร่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีติดแนวผ้าสเปนเด็กผ้าสะดุ้งไปด้วย ซึ่ง ผ้าค่อนข้างใหม่เลยลูกค้า ตัวนี้แอบเซอร์ไพรส์เนาะแอดพิงเนาะเพิ่งเปิดรีวิวกั่นครั้งแรกเล่ยแล้วคือน้องผ้าใหม่มาก
ใช นี
ปกติกระสอบเอ่อ Heattech นะแม่นะ หรือว่ากระสอบคอเต่าแบบนี้เนี่ย อาจจะมีเจอผ้าเขาเรียกว่าอะไรผ้าช้ำ
ค่ะ
ผ้าช้ำเปื้อนย้วยหรืออะไรสภาพไม่ค่อยดี แต่ว่าโกดเก้าหนึ่งหนึ่งตัวนี้คือสมเกรดราคาเขามากๆเลยลูกค้า ผ้าค่อนข้างใหม่กระชับแม่ผ้าคือมาแบบดีมากแล้วมีแบรนด์ให้ลุ้น Heattech เยอะมากนะลูกค้าแต่อาจจะไม่ได้แงะป้ายด้านข้างแต่เข็บข้างให้ดูนะคะจำนวนตัวบอกเลยว่าน่าจะทะลุ ห้าหกร้อย ตัวนะแอดพิงลูกนี้
ใช่
นะคะ เก้าสิบ กิโลค่ะ ลูกค้าผ้าค่อนข้างใหม่ อันนี้ขออนุญาตเรียงทรงเอาไว้ให้นะคะ ลูกค้าจะได้เห็นทรงเห็นแบบ detail กันเนาะนะคะ ด้านล่างก็คือในหนึ่งก้อน เก้าสิบ กิโลนี่คือยังมีผ้าอีกเยอะเลยนะคะ เนี่ยแนวแนวนี้เลยลูกค้าชายหญิงผสมนะ Uniqlo นี่คือออกหลายตัวนะคะ เช็คผ้ากับแอดพิงเมื่อกี้นี้คือเจอกันหลายตัวเลยมีทั้งแนวแฟชั่น แล้วก็งาน Heattech โดยเฉพาะเลยใครอยากเอาไปเปิดลุ้นเออเนี่ยเนี่ยวินเทจอย่างนี้
นี่ลายลาย
หรือว่าลุ้นแนวงาน Heattech นะคะ มีติดไปแน่นอนลูกค้า แต่ว่าต้องไปแงะตะเข็บข้างนิดนึงนะคะ ลูกค้า อันนี้มาแบบด่วนๆเลยนะ เพราะว่าลูกค้าขอรีวิวกันมาเยอะมาก คอเต่าผ้ายืดนะคะ คอเต่าผ้ารวมแล้วกันแนวแนวผ้าบางนี่ประมาณนี้นี่
เนี่ย
Uniqlo นะคะ ใครอยากได้ใครอยากลองเปิด test ลองได้เลย เก้าหนึ่งหนึ่ง ป้ายโกดลูกค้าผ้าใหม่จริงๆนะ เบอร์นี้ซื้อความสะอาดได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว่จบตรงก้อนตรงนี้เดี๋ยวจะพาซูมดูชั้นผ้าชัดๆใกล้ๆนะ
ใช
จะมีแนวแบบว่าผ้ายืดเอ่อสเปนเด็กผ้าสะดุ้งไปด้วยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจเด้อแนวแนวนี้ใส่คลุมได้หมด
รวมๆไปเลย
จะไปเป็นสาย Heattech ใส่คลุมไปเมืองนอกกันหนาวได้ หรือว่าจะเน้นแบบแขนยาวคอสูงคอเต่าเนี่ยจะใส่เอ่อคลุมเนาะช่างทำสวนทำไร่อยากเน้นปิดคอนะคะ อยากได้งานคอสูงๆแขนยาวๆเอาได้เลยค่ะ กระสอบตัวนี้ป้ายโกดเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ
อุ้ยสีหวานหวาน
เออหวานๆก็มา
นี่
สีแฟชั่นมีอ่ะลายดอกๆแบบเออประมาณนี้ลูกค้าปนไปนะคะ
เนี่ยผ้าประมาณนี้ก็มี
ราคาสอบถามหลังบ้านได้เลยค่ะ พี่ๆมีมีของไม่เยอะนะสำหรับตัวป้ายโค้ดนะคะ เพราะว่าราคาเขาจะมานิดนึงนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเกรดดี ถ้าใครเห็นราคาช่วงโปรโมชั่นให้รีบจัดเลยค่ะ เพราะว่าคุ้มแน่นอนลูกค้าวิแอดพิงแอดพิงโกยชั้นผ้าดูหน่อย ขอนิดนึงนะแม่นะ
ขออนุญาตนะ
เดี๋ยวหนูโกยชั้นผ้าให้ดู
นี่
คือมันใหม่มาก ผ้าค่อนข้างใหม่ค่ะพี่เนี่ยดูสีสีสดสด
สีสัน
เออเออสภาพดี
นี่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 สวยๆออกดอกนี่
ผ้าไม่ช้ำเลยช้ำน้อย ช้ำน้อย สภาพดีมาก ก้อน เก้าสิบ กิโลนะคะ ลูกค้า ก้อนเต็มๆเลย สี่ห้าหกร้อยตัวนะ ประมาณนี้งานมงงานใหม่ไปลุ้นกันได้นะคะ ใครอยากได้โค้ดเก้าหนึ่งหนึ่งทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สวยสวยสวย